สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ ครูศิจะมาชวนเพื่อนๆถักกระเป๋าสำหรับใส่โทรศัพท์มือถือนะคะ ค่ะทำแบบง่ายๆเลยนะคะ ลายสวยๆนะคะ ค่ะ พร้อมแล้วเพื่อนๆไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ เรามาเริ่มต้นถักกันเลยนะคะ ทำห่วงสำหรับขึ้นต้นงานง่ายๆนะคะ แบบนี้ค่ะ
ถักโซ่ให้ได้เท่ากับความกว้างของกระเป๋าที่เราต้องการนะคะ ในตัวอย่างครูศิจะถักทั้งหมด ยี่สิบห้า โซ่ค่ะ
โอเค เนี่ยได้ยี่สิบห้าแล้วนะคะนั้นนะให้เอามือจับ โซ่สุดท้ายเอาไว้ สักโซ่เพิ่มมาอีกหนึ่ง ทิ่มเข็มลงในหลักแรกที่เราเอามือจับไว้นี่แหละ นะ โอเค หนึ่งครั้ง ถัก X เลยนะคะ หลักต่อมา เราก็จะถัก X เหมือนเดิมนะคะ แบบนี้ค่ะ ถักไปจน ให้ถึง สุดท้ายตรงนี้เลยนะคะ อันนี้คุณสีก็ถักมาจนถึงสุดท้ายแล้วนะคะ ถ้าเรานับรวมนะ อันนี้ก็จะได้ทั้งหมดเท่ากับจำนวนโซ่ที่เราขึ้นก็คือ ยี่สิบห้า เนาะ พอหลักสุดท้ายนะ ให้เราใส่ทั้งหมด สี่ เอ็กซ์ นะคะ ครูสีใส่ไปแล้วหนึ่งนะ อันนี้ x ที่สอง x ที่สามนะคะ x ที่สี่ ค่ะ ก็จะได้ สี่ เอ็กซ์ พอดี หลังจากนั้นนะคะ ก็ให้เราถัก x กลับไปเลยนะคะ หลักต่อหลักนะคะ เพื่อนๆ แบบนี้ ค่ะ ถักวนมาเลย จนให้ ถึงสุดท้ายเลย ให้ถึงตรงนี้นะ พอถึงตรงนี้แล้วเรามาดูกันนะคะ เราถักมาจนถึงสุดท้ายแล้วนะ ถัก x สามครั้งลงในหลักสุดท้ายนะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ ก็จะ รวมกับดักเดิมก็จะเป็นสี่พอดี แล้วก็รอหอติดกับหลักแรกไปเลยนะคะ ปั๊บ ก็จะได้ ก้นของกระเป๋าละ เราจะเริ่มถัก ต่อไปเลยนะคะ ค่ะ ให้เพื่อนๆถักโซ่ขึ้นหนึ่งค่ะ หนึ่งแบบนี้นะคะ แล้วก็ถัก x ลงไปในหลัก เดิมนี่แหละที่เราเริ่มต้นนะคะ แบบนี้ ค่ะ ไป x ใช่ไหมคะ หลักต่อมาให้เราทิ่มเข็มลงไปใน ไหมตรงนี้นะ หนึ่ง หนึ่งเส้น แล้วก็ทิ่มเข็มไปในหลักถัดไป หรือว่าโซ่ถัดไปนะ ปั๊บ ค่ะ ควักไหมมา ในเข็มจะมีอยู่สามห่วง แล้วเรารวบพร้อมกันนะ แบบนี้ค่ะ หลักต่อไปทำเหมือนเดิม ทิ่มมา ทิ่มเข็มไปใน ไหมหนึ่งเส้นตรงนี้ อ่ะ แล้วก็ทิ่มในหลักถัดไป ค่ะเหมือนเดิมเลยทำแบบนี้ พับ นะไปเรื่อยๆเลยนะคะอ่ะดูอีกทีนะคะช้าๆนะคะ ทิ่มเข็มไปในไหมเส้นนี้เส้นเดียวนะเส้นที่อยู่ด้านบนตรงนี้โอเคแล้วก็ ทิ่มไปในหลักถัดไปที่เราจะถัก ควักไหมมาก็จะมีสาม ห่วงอยู่ในเข็มรวบพร้อมกันเนาะ
ค่ะ ให้ถักแบบนี้นะคะ วนไปจนครบรอบเลยนะคะ
ค่ะ อันนี้ครูศิก็ถักมาใกล้จะถึงครบรอบแล้วนะคะเพื่อนๆเหลืออยู่หลักสุดท้ายอ่ะ ครูศิเก็บไว้ทำให้เพื่อนๆดูอ่านะเราทำเหมือนเดิมทิ่มเข็มไปใน ไหมเส้นนี้แล้วเราก็ทิ่มในหลักสุดท้ายแบบนี้นะคะ หลักนี้ก็ยังจะถักเหมือนเดิมนะปั๊บ อ่าพอจะสุดท้ายจริงๆเลยค่ะเนี้ย สุดท้ายของแถวให้ทิ่มเข็มลงในไหมเส้นนี้เหมือนเดิมนะคะแล้วก็เอาเข็มไปทิ่มกับหลักแรกที่เราได้ทำไว้นะคะจากนั้นควักไหมมานะคะอันนี้เราจะไหมเส้นนี้เราจะรอดผ่านไปเลยนะเราจะไม่ค้างไว้โอเคก็จะได้แล้ว หนึ่งแถวแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะงานชิ้นนี้เราจะถักแบบพลิกไปพลิกกลับนะคะจะไม่ได้ถักวนค่ะต่อไปเราจะถักแถวที่สองนะคะให้เพื่อนใส่โซ่หนึ่งก่อนค่ะ พลิกชิ้นงานกลับนะคะ อ่ะเราจะทำงานแบบนี้นะคราวนี้ให้เอาเข็มนะสอดเข้าเพื่อนๆมองเห็นไหมสอดเข้าด้านหลัง สอดเข้าด้านด้านหลังแบบนี้ นะ แล้วก็ เอาไหมตรงนี้นะคล้องมาตรงปลายเข็มแล้วก็ควักออกมา ถัก X ให้ได้ก่อนหนึ่งหลักนะก็จะได้งานออกมาเป็นแบบนี้ จากนั้นนะคะก็ให้เพื่อนๆทำเหมือนเดิม อ่ะมองชัดๆนะคะทิ่มเข็มลงใน ไหมเส้นเดียวเหมือนกันแต่อันนี้เราจะถักด้านหลังเนาะเพื่อนๆอาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะเดี๋ยวก็ชินนะคะพอได้ไหมหนึ่งเส้นเรียบร้อยก็เหมือนเดิมนะคะให้แทงทะลุมา เพื่อนมองเห็นไหมอ่ะอันนี้นะ ถ้ามองถ้ามองกันตรงหัวนะมันจะมีหนึ่งห่วงไอ้หนึ่งห่วงใช่ไหมคะหนึ่งสองสามนี่จะมีไหมสามเส้นเลยนะอันนี้ให้เพื่อนแทงทะลุเลย ทะลุสามเส้นนี้เลยนะ มาเสร็จแล้วไหมตัวนี้ก็พาดเอาลอดใต้เข็มแล้วก็วนมาขึ้นด้านบน ก็เป็นการควักไหมนั่นเองนะคะแล้วก็ รวบอ่ะจะเป็นแบบนี้อ่ะดูอีกทีนึงนะคะ เนี่ยค่ะก็ทิ่มเข็มไปในไหมเส้นสุดท้ายด้านริมเนาะแบบนี้ อ่าปลายเข็มเราก็ มาทิ่มลงในหลักถัดไปที่เราจะถักก็คืออย่าลืมเพื่อลองดูว่าเราทิ่มได้ได้สามผ่านสาม ไหมสามเส้นนี้นะแล้วก็ไหมตัวเนี้ยเราก็พัน เหมือนควักอะค่ะแต่ว่าเราช่วยมันหรือเอามือพันลอดเข็มแล้วก็เอาขึ้นมาอยู่บนปลายเนาะเนี่ยควักมาแบบนี้ ปึ๊บก็จะได้แล้วเนี่ยงานก็จะออกมาเป็นอย่างนี้อ่ะหลักถัดไปค่ะทำเหมือนเดิมทิ่มเข็มไปใน ไหมเส้นที่อยู่นอกสุด คือแบบนี้ค่ะแล้วก็ ปั๊บ นี่ก็เหมือนเดิมค่ะ ควักมา เพื่อนๆงงไหมครูติว่าเพื่อนๆไม่น่างงนะอ่ะเรามาดูช้าๆอีกครั้งหนึ่งว่า หลักต่อไปนะ ให้ทิ่มให้ทิ่มเข็มในไหมเส้นสุดท้ายตรงนี้นะพอทิ่มผ่านไปเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆก็เอาปลายเข็ม มาทิ่มไปใน หลักถัดไปที่เราจะถัก ซึ่งให้สังเกตว่ามันจะผ่านสามไหมสามเส้นหนึ่งสองสามนะ แล้วเราก็จับไหม ลอดใต้เข็มแล้วก็พาดขึ้นมาแบบนี้ เนี่ยค่ะแล้วเราก็ ถักไป ตอนนี้แถวที่สองอาจจะงงนิดนึงนะคะเพื่อนอาจจะแบบดูไม่ใช่งงดูยากนิดนึงแต่ว่า ทำไปเรื่อยๆก็จะชินนะคะ เนี่ยค่ะก็จะปั๊บควักไม้ ถักไปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ก็ให้เพื่อนถักแบบนี้นะ ไปจนให้ครบรอบนะคะพอครบรอบแล้วเรากลับมาเจอกันนะคะเพื่อนถักเลยค่ะค่ะอันนี้ครูศรีก็ถักมาจนครบรอบของแถวที่สองแล้วนะคะ มาเรามาดูหน้าตาของงานกัน อันนี้จะเป็นด้านในนะคะส่วนที่โชว์จะอยู่ด้านนอก งานก็จะเริ่มขึ้นแล้วนะคะลายเริ่มขึ้นแล้ว โอเค เรามาปิดแถวกันนะคะ เหมือนเดิมนะคะเพื่อนทิ่มเข็มไปที่ ห่วงตรงนี้ค่ะ จากนั้นก็ให้ทิ่มตรงหลักแรกแบบนี้นะคะ ค่ะแล้วก็ควักไหมมาเหมือนเดิมนะคะควักไหม ควักไหมมา แบบนี้ ค่ะ มีสามห่วงใช่ไหมคะแต่ว่าเราจะไม่ค้างจังหวะไว้นะเราจะเอาห่วงที่สามคือห่วงนี้ รอดปรื๊ดมาเลยก็จะเป็นแบบนี้อ่ะ แถวที่สองของเราก็จะจบลงแล้วนะคะอันนี้เป็นด้านใน จากนั้นให้เพื่อนใส่โซ่หนึ่งค่ะแล้วก็พลิกชิ้นงานกลับนะคะ พอเราพลิกชิ้นงานกลับเสร็จเราจะขึ้นต้นแถวที่สามนะคะเริ่มแถวที่สามเพื่อนๆก็จัดการ ถัก X นะคะลงในหลักแรกแบบนี้ค่ะ ได้มาแล้ว หนึ่ง เอ็กซ์ นะทำเหมือนเดิม หลักถัดไปทิ่มเข็มเข้าไปใน ห่วงนี้นะค่ะ ค่ะแล้วก็ ทิ่มเข็มไปในหลักถัดไปก็คือหัวโซ่ถัดไปนั่นเอง เราก็จะทำแบบนี้นะคะเหมือนแถวที่หนึ่งเลยนะ พอได้มาสามห่วงในเข็มเราก็รวบเลยนะคะ จากนั้นหลักถัดไปเราก็ทิ่มเข็มในตรงนี้ไว้ก่อนแล้วเราก็ทิ่มเข็มไปในหลักถัดไปที่เราจะ ถัก หลักต่อไปนะ เนี่ยค่ะก็จะทำแบบนี้ นะคะเพื่อนๆ ปั๊บ ค่ะ ให้เพื่อนถักแบบนี้นะมาจนให้ครบรอบพอครบรอบเสร็จเราก็จะทำเหมือนเดิมเลยนะคะ
ค่ะก็ให้เพื่อนถักแบบนี้นะคะจนให้ได้ความสูงที่เราต้องการนะคะค่ะ ก็แพทเทิร์นจะซ้ำเดิมนะคะแถวคู่ก็จะเหมือนแถวคู่แถวคี่ก็จะเหมือนแถวคี่นะคะ ค่ะอันนี้ครูศิก็ถักมาจนได้ขนาดความสูงที่เราต้องการแล้วนะคะ
ค่ะต่อไปเราจะเริ่มถักปากกระเป๋านะคะก็เพื่อนถักโซ่ขึ้นหนึ่งค่ะหนึ่งครั้งแบบนี้ค่ะแล้วเราก็ถัก X นะลงในช่องเดิมเนี่ยค่ะแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเพื่อนก็ทิ่มเข็มลงในหลักตรงนี้ ค่ะทำเหมือนที่เราถักข้างล่างนะคะแล้วก็ทิ่มไปในหลักถัดไปควักไหมมา ก็จะมีสาม ห่วงเหมือนเดิมนะคะในเข็มแบบนี้อ่ะแล้วเราก็รวบพร้อมกันไปเลยอ่ะ หลักต่อไปก็ทิ่มเข็มไปตรง นี้นะคะไปตรงที่เรารวบเมื่อกี้แต่ว่าเป็นขาสุดท้ายอ่ะแล้วก็ทิ่มลงไปในหลักถัดไปแบบนี้ค่ะ ค่ะก็ได้มาแล้วสองนะ เหมือนเดิมนะคะ ทำหลักที่สาม สี่ ห้าค่ะ พอได้ห้าปุ๊บนะคะก็เพื่อนถักโซ่ขึ้นสิบสองค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองนะคะ ตรงข้างล่างนี้เราก็เว้นไว้สิบสองเหมือนกัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองเราก็ทิ่มเข็มลงใน หลักที่สิบสามนะที่เราข้ามมาอันนี้ข้ามสิบสองนั้นเพื่อนค่ะแล้วก็ถัก X เหมือนเดิมแบบนี้เลยปั๊บ ค่ะหลักถัดไปเราก็ ทิ่ม ไหมเส้นเดียวตรงนี้นะคะแล้วเราก็ ทิ่มหลักถัดไปทำเหมือนเดิมค่ะ ห้า ห้าชุดนะคะได้แล้วหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะก็จะได้แล้วห้าใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะถักวนต่อไปอีกนะคะอีกห้าชุดนะ ก็จะเป็นทั้งรวมทั้งหมดเป็นสิบนะคะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ พอได้สิบเรียบร้อยแล้วอ่าทำยังไงต่อเราก็ถักโซ่ต่อนะคะเพื่อน หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองอ่าข้ามไปสิบสองนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองอ่ะพอได้สิบสองแล้วเราก็ข้ามไปสิบสองนะแล้วก็ทิ่มไปในแถวหลักที่สิบสามแบบนี้ค่ะเพื่อน ค่ะก็จะได้แบบนี้ได้ได้ปากคร่าวๆแล้วนะ ตรงนี้นะคะเพื่อนๆปากตรงนี้ใครจะเอาปากกว้างปากแคบอะไรสามารถที่จะดัดแปลงได้เลยนะอันนี้ครูศิทำแค่เป็นแนวทางนะคะ โอเค เราก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะแล้วก็ถัก เหมือนเดิมเลยจนให้ไปชน รอบฝั่งทางโน้น ค่ะ ค่ะ พอถึงสุดท้ายนะคะเพื่อนสุดท้ายเราก็ ทิ่มไปแล้วก็ดึงลอดผ่านมาเลยแบบนี้ค่ะก็จะ ได้ปากมาแล้ว หนึ่งแถว เราจะทำอีกนะคะเพื่อน ในปากเนี่ยค่ะเราจะไม่ได้ทำลายให้มันสลับกันแบบนี้นะเราจะทำลายให้มันเป็นทางเดียวกันค่ะเพื่อนทำเหมือนเดิมค่ะใส่โซ่หนึ่งค่ะแล้วเราก็ถัก X ลงที่เดิมนะคะแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ไปหนึ่งรอบ อันนี้เราจะทำต่อขึ้นไปบนโซ่เลย ค่ะ เราก็จะทิ่มเข้าไปในโซ่เลยนะคะเพื่อน จากเริ่มจากตรงฐานนี้เลยนะ ค่ะก็ทำไปอีกสิบสองหลักที่เราได้เว้นเอาไว้ ครับ แบบนี้ค่ะแล้วก็ ต่อเนื่องไปเลย เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น หลุดฟิล์มบ้างไหมนี่ค่ะแบบนี้ค่ะ ทำง่ายๆค่ะเพื่อนๆ พอ เรียบร้อยแล้วนะคะก็จะได้แบบนี้เพื่อนๆอันนี้เราก็ถักต่อเนื่องไปเลยนะคะ ถักต่อเนื่องไปเลยแบบนี้ค่ะ ก็จะมาดูหน้าตางานกัน ก็จะได้หน้าตาของงานออกมาเป็นแบบนี้ค่ะอันนี้ให้เพื่อนถักวนมาเลยนะคะจนครบรอบนะพอครบรอบแล้วเราเอามาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะถักเลยค่ะ ค่ะอันนี้ครูศิก็ถักมาจนครบรอบแล้วนะคะเพื่อนๆก็จะได้ปากมันละหนึ่งแถว อ่ะมา เราจะถักแถวสุดท้ายกันนะคะ อันนี้ ก็พอตอนจบก็ทำเหมือนเดิมนะคะทิ่มเข็มไปใน หลัก ด้านข้างแบบนี้อ่ะแล้วก็ทิ่มไปในหลักแรกแล้วก็ดึงลอดห่วงแบบนี้ไปเลยนะ อ่ะขึ้นแถวที่สองเลยทำเหมือนเดิมใส่โซ่หนึ่งค่ะแล้วก็ถัก X ลงไปในช่องเดิมตรงนี้อ่ะ ทิ่มเข็มไปในหลักตรงนี้นะหลักสุดท้ายตรงนี้หลักเดียวอ่ะ ทิ่มไปในหลักถัดไป นะ โอเคทำเหมือนเดิมค่ะทำอีกหนึ่งรอบ ค่ะทำหนึ่งรอบเพื่อที่จะให้ตัว ปากอะค่ะมันหนา ขึ้นมานิดนึงค่ะถ้าถ้าเส้นเดียวมันบางเกินไปเนาะ ก็จะทำแบบนี้ นะก็จะทำให้ถึง ตรงปากเนาะเรามาดูกันว่ามันจะ หนาขึ้นมานิดนึงแต่ถ้าใครชอบบางๆก็ ทำแถวเดียวนะ เนี่ยค่ะ ก็จะ ได้มาแบบนี้แล้วเนาะ โอเค ก็ถักแบบนี้นะคะไปจนให้ครบรอบเลยนะคะเพื่อนก็จะเป็นอันว่าเสร็จนะคะถ้าครบแถวนะคะ ถักไปค่ะ ค่ะอันนี้ครูศิก็ถักปากมาครบสองแถวแล้วนะคะเพื่อนก็จะ ได้ขนาดประมาณนี้นะถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะได้ปากที่มัน ใหญ่กว่านี้นะคะหูหิ้วที่มันใหญ่กว่านี้ก็สามารถที่จะ ถักเพิ่มแถวไปได้อีกเนาะอันนี้ครูศิเอาแค่สองแถวนะคะ เราจะมาเสริมให้ปากของเราแข็งแรงนะคะเพื่อนค่ะ ให้เพื่อนๆทิ่มเข็มลงไปใน หลักถัดไปแบบนี้นะแล้วก็ถักรอหอนั่นเองนะคะหรือว่าถักซี ทิ่มลงไปแล้วก็ควักไหมมาดึงลอดผ่าน นะคะ ถักซีหรือว่าอาจจะเรียกว่าเป็นการเลื่อนห่วงนะคะหรือว่ารอหอหรือ ภาษาอังกฤษก็อาจจะบอกว่า slip stitch นะคะก็จะเนี่ยแบบเนี้ยเนี่ยเพื่อนๆทำแบบนี้ไปนะปากมันก็จะหนาขึ้นนะคะเพื่อนทำให้จนครบรอบเลยนะคะ
ค่ะพอเสร็จเรียบร้อยนะคะก็จะได้หน้าตาของงานออกมาเป็นแบบนี้นะคะค่ะเพื่อนๆสามารถเอาไปดัดแปลงทำขนาดเล็กขนาดใหญ่ได้เลยหรือว่าจะถักสีเดียวหรือสลับสีก็ได้นะคะ ค่ะหวังว่าคงชอบใจนะคะ ค่ะเพื่อนๆลองถักใช้กันดูนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะเพื่อนๆคนไหนเพิ่งเข้ามาเจอกันเป็นครั้งแรกนะคะครูศิฝากกดไลค์หรือว่ากดติดตามช่องนะคะเพราะว่าครูศิจะเอางานฝีมือแบบนี้นะคะมาลงอยู่ที่นี่เป็นประจำนะคะค่ะเพื่อนๆคนไหนต้องการจะอุดหนุน อุปกรณ์นะคะก็สามารถติดต่อครูศิได้ในคำอธิบายใต้คลิปเลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ
Siranee DIY สอนงานฝีมือสอนด้วยหัวใจ จะทำเล่นเล่นหรือทำเป็นอาชีพก็ได้ ดูแล